สวัสดีค่ะ วันนี้หนิงจะพาเพื่อนๆมาชมการเจริญเติบโตของผักชีฝรั่งที่เราปลูกใส่กระถางไว้หลังจากครบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ หลังจากที่ผ่านมาได้หนึ่งอาทิตย์นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าเขาจะมีใบจริงเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ ซึ่งภาพด้านมุมขวาบนนะคะ คือต้นที่หนิงนำมาปลูกค่ะ ผ่านไปเพียงแค่หนึ่งอาทิตย์นะคะ ต้นของเขาก็ถือว่ามีการเจริญเติบโตที่ดีเลยล่ะค่ะ และเปลือกไข่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นเปลือกไข่ที่หนิงนำไปบดแล้วก็ไปคั่วค่ะนำมาโรยรอบๆกระถางเพื่อป้องกันมดและแมลง อีกทั้งในเปลือกไข่ยังมีแคลเซียมสูง เมื่อเรานำมาโรยนะคะ จะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ มีผนังเซลล์ที่แข็งแรงค่ะ และวันนี้หนิงก็จะมาบอกสูตรบำรุงเพื่อเร่งการเจริญเติบโตของต้นผักชีฝรั่งของเราด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ สิ่งแรกที่ต้องเตรียมค่ะก็คือน้ำซาวข้าวนะคะ ที่ได้จากการหุงข้าวนะ ปริมาณที่เราใช้วันนี้นะคะก็คือสามลิตรค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นเองค่ะ อันนี้เราจะเติมไปประมาณห้าช้อนโต๊ะค่ะ ซึ่งส่วนผสมทั้งสองอย่างนะคะที่ใช้นะเขาก็จะมีประโยชน์คือน้ำซาวข้าวเนี่ยนะคะเขาจะมีวิตามิน บี ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ อีกทั้งยังมีจุลินทรีย์ช่วยในการปรับปรุงโครงสร้างของดินทำให้ดินร่วนซุยระบายน้ำได้ดีนะคะ ส่วนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เขาจะมีประโยชน์ในการช่วยย่อยสลายธาตุอาหารในดินทำให้พืชนะคะ สามารถดูดซึมสารอาหารไปใช้ได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตทำให้พืชแข็งแรงโตเร็วขึ้นด้วย เสร็จแล้วเราก็นำน้ำมารดผักชีฝรั่งเราได้เลยค่ะ สามารถรดได้จนเปียกชุ่มเลยนะคะ การที่เราฉีดให้โดนใบเขาด้วยก็จะเป็นการให้ปุ๋ยทางใบไปในตัวด้วยค่ะ ส่วนน้ำที่เหลือจากการรดผักชีฝรั่งเมื่อสักครู่นะคะ เราก็จะนำมารดผักสวนครัวที่เราปลูกไว้ในกระถางต่อจ้า ต้นหอมที่เห็นนี้นะคะ คือเขามีอายุได้สามวันแล้วค่ะ หลังจากที่ลงปลูกนะ เพื่อนๆสามารถย้อนดูคลิปหนิงได้เลยนะคะ ว่าเราปลูกยังไงทำไมเขาถึงโตได้เร็วขนาดนี้ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นผักชีฝรั่งที่หนิงใช้เมล็ดเขาหว่านทิ้งไว้ค่ะ เขาก็จะเติบโตได้นะคะ แม้ในทุกสภาพดินเลยนะคะเพื่อนๆ และสำหรับวันนี้หนิงต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย